แม่เฮานะครับผมกำลังหลบฝนซื้อของอยู่พี่น้องครับออกมาเด้อครับพี่น้องมาซื้อของกินนะครับผมซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับผมมาถ่าฟังหลองฟังล่ำนะครับผมมาถ่าเบิ่งผลงานการแสดงของโรงร้านคืนนี้บอกเลยว่าอลังการงานโชว์แต่พี่น้องแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีฝนพี่น้องบางช่วงบางตอนนะครับผมคอนเสิร์ตบางช่วงอาจจะไม่ได้ใช้ขนนะครับผมเพราะว่าขนบ่ถึกบ่สามารถถึกนานไปเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้อง ด้านหน้าเวทีและกะพี่น้องทางหน้าจอหลายเด้อครับผมอาจจะขาดความสวยงามไปนิดหน่อยแต่ว่าผลงานการแสดงเต็มร้อยนะครับผมลูกๆเข้าใจสวยเหรอพี่น้อง ขอแค่พี่น้องเข้าส่งกำลังแรงใจมากนะครับผม บ้านอยู่บ้านแม่กระตกแต่บ่แห้งดอกลูกดูแลสุขภาพเป็นนะครับผม เบิ่งแยงสุขภาพมันเด้อพี่น้องเด้อขอให้ฝนหยุดกระบี่ตกทั้งวันจ้าเบิ่งแยงสุขภาพมันเด้อครับผม พาไปดูอาอายหน่อยอีหลากำลังมากครับผมพอดีอีหลาไปงานรถแห่ตอนกลางวันกับพ่อจ๋าเด้อครับพี่น้องครับผมหมอลำสู่คนเบิ่งกะสิสู่ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม หมอลำสู่พี่น้องก็ต้องสู่เด้อพี่น้องพี่น้องยังอยู่หมอลำกับบ่เลิกครับพี่น้องมื้อนี้คนที่ตกแห้งปานใดหมอลำกับบ่เลิกครับผมขอแค่ว่าพี่น้องอยู่เป็กแรงแรงใจให้ลูกหลานหน้าเวทีกันแล้วกันครับผมคืนนี้บอกเลยว่ามนแท้แน่นอนนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับดึกๆพ่อกันครับเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมบ้านแม่ตกแต่เมื่อเช้าลูกโอ้พี่น้องเบิ้งแย่งสุภาพด้วยครับผมตอนนี้พายุเข้าพี่น้องช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับผม และก็เริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ฝนหยุดปักตะไคร้สันอีกหน่อยก็จะเศร้าจ้าฝนครับผมสาธุครับพี่น้องออกมาเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อของครับผมมาซื้อของซอยพ่อค้าแม่ขายครับพี่น้อง แนวอยู่แนวกินหลายๆครับผมแต่สอนงานเพิ่นครับผมงานใหญ่แห้งพี่น้อง คืนนี้บอกเลยว่าการแสดงของร้านหมอลำเสียงมีหงโนพงศกรครับอลังการงานโชว์แถบพี่น้องอยากให้พี่น้องมาสัมผัสกันผลงานการแสดง ในฤดูกาลพิธีหานี่เด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผมหน้าเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับผมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับผมอาไอเก่งมากเลยขอบพระคุณนะครับผม อาไอคือร้องเพลงจังมงครับวสันอีลาน้อยคือร้องเพลงวันนี้ขึ้นก่อนพ่อจ๋านะครับผม เมื่อนี้ขึ้นก่อนพ่อจ๋านะครับผมขออนุญาตปรับสคริปต์นิดนึงนะครับผมขึ้นก่อนพ่อจ๋านะครับผมน่าจะเป็นช่วงเวลา 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าๆนะครับผม ปกติแล้วจะขึ้นหลังพ่อจ๋านะครับผมแต่ว่าวันนี้ขอปรับสคริปต์นะครับผมอีหลาหน่อยขึ้นก่อนพ่อจ๋าเด้อพี่น้องเด้อ ฝนรินเหรอครับฝนรินนิดนึงครับผมปล่อยพ่อจ๋า มายังไม่มาครับผม สู้ๆจ้าเสียวิวทุกคนขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมกำลังใจจ้าขอบพระคุณกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหน้าฮ้านครับผม ปีนี้อลังการมากแม่นครับผมปีนี้ผลงานการแสดงบอกเลยว่าบอดเพลินพี่น้องบอดนกบอดโนทุ่มไปทุ่มพี่น้องเพื่อผลงานการแสดงเพื่อตอบแทนเจ้าภาพตอบแทนผู้จัดด้วยนะครับผมที่มั่นใจนะครับผมในผลงานการแสดงของโรงแรมหมอลำเสียงหงนพงศกร ในฤดูกาลพิธีหาครับผมทุ่มแบบสุดๆแม่พี่น้องบ่มีกักเลยครับผม กำลังมากครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องกำลังลังไหลมากปูสาดปูเสืออยู่ครับผมตอนนี้นะครับผม กำลังหลังมากครับผม ปีนี้บอกเลยว่าผลงานการแสดงเฮ้าเต็มรูปแบบพี่น้อง ราคากะน่าจะขึ้นมาจากปีที่แล้วครับผมพี่น้องอย่าต่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากพี่น้องทางบ้านครับผม ช่วงนี้นะครับผมเอียงกับแพงเนาะพี่น้องเนาะสามารถชิกรุรันกันหลายหลายพี่น้องค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินกับแพงพี่น้องหักบอกรูปพูดหายแล้วกับบ่เหลือหลายไปได้พี่น้องครับผมกะสิสู้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสู้หมอลำกับสู้พี่น้องพี่น้องจ้างหมอลำกับไปพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็อย่าต่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมบรรยากาศหน้าห้านครับผม ชอบโชว์อลังการมากเลยค่ะขอบพระคุณนะครับผมฝนตกบ่จ้านิดนึงนะครับผมไอ้เสียไลตลอดเลยติครับผมไอ้ไล่แค่ช่วงนี้ครับผม ไอ้ไล่แค่ช่วงอีกจักหน่อยก็ลงไล่แล้วครับผมเดี๋ยวก็ส่งต่อให้หน้าที่ไปที่ทางไลฟ์สดลงตรงนะครับผมถึง channel ผู้สิไลฟ์สดต่อเด้อครับผม งานฟรีบ่จ้างานฟรี <coughs> งานฟรีครับ ครับ สวัสดีครับ
มาแล้วจากนี้
<laughs>
ไอ้ล่าสายไป
บ่าวเบิร์ดสู้ๆขอบพระคุณครับผม อีหลากำลังมาครับ เพิ่นกำลังมาครับพูดแบบงานรถแห่ฟังเว้นนี่ ครับผม แม่ถามข่าวครับผมพี่น้องบ่าวเบิร์ดสู้ๆสั่น หมอลำเริ่ม3 ทุ่มเด้อเขาห่มก้อนก็ได้แม่ ครับหมอลำเริ่ม3 ทุ่มเด้อครับผมเขาห่มก้อนก็ได้เด้อ <laughs> ย่านสาเสียเตียครับ <laughs> ย่านสาเสียเตีย <laughs> กินข้าวกินน้ำไปเนาะแม่ <laughs> พกมาเมิดติครับ พกมาเมิดเลือดพี่น้อง ถามเข้าอีเมลเฮาครับผมฝนตกฝนอยู่ตกยังบาเบิร์ดตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับผมลิ้นอยู่พี่น้องแต่บ่แห้งปานใดครับผม บ่แห้งปานใดเด้อครับผม พี่จ๋ายังไม่มานะครับผมกำลังมาครับ ขอเสียงครับ ฝนลิ้นปล่อยๆครับผมฝนตกแห้งบ่จ่าบ่เบิร์ดฝนกับลิ้นครับพี่น้องนี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่แหละครับผมฝนนะครับผม เดี๋ยวว่าเบิร์ดพาพี่น้องยังรอเบิร์ดลาหายพี่น้องลงแห้งกับอะไรเด้อครับผมตอนนี้นะครับผมลงแรงก็ไม่ได้นะครับผม บรรยากาศฝนตกครับผม พี่น้องบ่ได้เอากองหนาตัวนี้ พี่น้องบ่ได้บ่ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับผมสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผม กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้บรรยากาศหลังหานเด้อพี่น้องเด้อเล่นอยู่ไซเนาะจ้าเล่นอยู่ที่งานแข่งเรือนะครับผม หน้าเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับผมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับผม เริ่มเล่นตอนไหนคะทำการแสดง3 ทุ่มนะครับผมการแสดงเริ่มที่3 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ การแสดงเริ่ม3 ทุ่มโดยประมาณนะครับผม บรรยากาศใต้ไปที่เฮาตอนนี้น้องๆได้เสือกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้องนี่นะครับผม3 ทุ่มโดยประมาณนะครับพอๆกันแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องครับบาวเบิร์ดขอเวลาพี่น้องอีก1 นาทีกำลังครับผม ขอบพระคุณพี่น้องหลายเด้อครับผมที่ขอมาให้กำลังแรงใจลูกหลานนะครับผมขอมาชมนะครับผมบรรยากาศนะครับผมในตอนนี้ครับผม มื้อแลงพ้อกันนะพี่น้องเด้อเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับผมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับผมตอนนี้ครับผมบาวเบิร์ดนครินทร์ขออนุญาตลงไหลก่อนเด้อครับพี่น้องครับพบพ้อกันบนเวทีเด้อพี่น้องเด้อเจอกันบนเวทีนะครับผมการแสดงเริ่มที่3 ทุ่มโดยประมาณนะครับผมพบพ้อกันแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อบนเวทีนะครับผมบ๊ายบายนะครับผม
2 3.